สิ้นปีน่าจะได้ 30 เมกะวัตต์ แต่ว่าแผนของเราอยู่ที่ 56.9 เมกะวัตต์
ค่ะ
ที่เราตั้งกันไว้นะครับ ตรงนี้จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็เราตั้งเป้าเอาไว้ว่ากลางปีหน้านี่แหละค่ะทุกอย่างคือเราคงจะดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ภายในปีหน้าเองเนี่ย ส่วน 24 เมกะวัตต์ที่เหลือจะเสร็จสิ้นทั้งหมดเลย
ซึ่งตรงนี้กำไรบรรทัดสุดท้ายถ้าเกิดว่าหักค่าเสื่อม หักค่าดอกเบี้ยอะไรต่างๆนานาก็อย่างที่บอกไปว่าจะได้สัก
ก็สักเมกะวัตต์ละประมาณ 9-10 ล้าน
9-10 ล้าน ว้าว น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุหรือเปล่าที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสนใจกันกุลค่อนข้างเชียวมาก อย่าลืมนะเรา IPO ปีที่แล้วเนี่ยแค่ 5 บาทกว่า วันนี้มาจะวันจะ 20 แล้วนะครับ ตรงนี้ความรู้สึกผู้บริหารเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าจริงๆตั้งแต่วันแรกที่ IPO แล้วเนี่ยเรามองธุรกิจของเราเนี่ยคือต้องบอกว่าธรรมชาติของกันกุลเนี่ยเวลาที่เราทำงาน เรามองไม่ใช่ธุรกิจเพียงแค่ปีนี้ที่เราทำสิ่งที่เราทำณปัจจุบันเรามีแผนที่จะเตรียมงานไว้แล้วอย่างน้อย2ปีถึง3ปีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวันนั้นเองเนี่ยที่เรา IPO ไป5บาทกว่าๆเนี่ยไม่ได้เป็นเป้าของกันกุลนะคะ
ครับ
เรามองเป้าที่สูงกว่านั้นเพียงแต่ว่าเรามองว่า เราทำยังไงที่เราเข้าไปแล้วนักลงทุนรู้จักเรา แล้วก็เราให้คอมมิชเมนต์กับนักลงทุนว่าเราจะทำอะไรเรามีการลงทุนเรามีโครงการเรามีการส่งมอบคือบ๊อบมองว่าเราให้ความสนใจเรื่องสิ่งที่เราจะทำมากกว่าเรื่องของแผนงานในอนาคตซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นอะไรอะคะเป็นหลักการของกันกุลเลยก็ว่าได้และแผนงานที่เราทำทุกอันเนี่ยค่ะเราได้ถูกพิสูจมาแล้วว่า มันมีความเป็นไปได้
ครับ
และกันกุลสามารถส่งมอบให้ได้
ครับผมแต่มันก็มีคำถามนะ เพราะว่านักลงทุนของเราเนี่ยลองไปเปิดรายชื่อดู
ค่ะ
อย่างหม่อมเต่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ อย่างเสี่ยปูอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนรู้ว่าคนนี้แหละคือนักลงทุนรายใหญ่
ค่ะ
คนมองว่าเป็นเพราะสองคนนี้เข้ามาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เลยทำให้กันกุลเนี่ยพุ่งทะยานมาถึงขนาดนี้
ต้องบอกว่าหุ้นกันกุลเนี่ย สองท่านนี้เข้ามาเนี่ยก็ ท่านเข้ามาเนี่ยอย่างท่านหม่อมเต่าเนี่ยนะคะเข้ามาตั้งแต่หุ้นเราประมาณสัก 8-9 บาทละ
ครับ
แล้วก็มีการซื้อหุ้นเราคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราคิดว่าอีกท่านหนึ่ง
เสี่ยปู
เสี่ยปูใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คงเข้ามาสักประมาณช่วงสักประมาณ10 บาท คือเรามองว่า10 บาท10 กว่าบาทตรงนั้นเองเนี่ยแล้วเราก็มีการปิดทะเบียนรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าสองท่านเนี่ยก็ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราก็ว่าได้นะคะคือมีการซื้อหุ้นเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นการลงทุนจริงๆ
ครับ
เพราะว่าดูจากการปิดทะเบียนผู้ถือหุ้นเราหลายๆครั้งเนี่ย
มีขายออกไปบ้างไหม
ก็มีขายบ้างคืออย่างสมมติว่าคือล้านหุ้น2 ล้านหุ้นแต่สัดส่วนเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยท่านแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีกัน
ครับ เยอะ
เยอะเลยค่ะมากกว่า5ล้านหุ้นค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาเข้ามาเก็บตรงนั้นแล้วณวันนี้ก็ถือว่ายังถือว่าสูงกว่าสัดส่วนที่เขาเข้ามาเก็บตอนแรกๆซะอีก
ใช่ค่ะต้องถือว่าสูงกว่าอีกค่ะ
โอ้ได้มีการคุยกับสองคนนี้หรือ
มีการซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยส่วนตัวแล้วยังไม่เคยได้แบบว่าพบท่านเป็นการส่วนตัวนะคะ
มีการคุยกับสองคนนี้ด้วยหรือเปล่า ทำไมมาเก็บหุ้นหนูทำไมมาอย่างนี้มีการคุยไหมฮะ
อ๋อไม่เคยค่ะเพราะว่าไม่ได้รู้จักก็เป็นเหมือนนักลงทุนทั่วๆไปนี่แหละค่ะ
ยังไม่เคย อือฮึ
เพียงแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราประชุมผู้ถือหุ้น
ครับ
ก็ ท่านหม่อมเต่าเนี่ยแหละค่ะก็เข้าไปประชุมผู้ถือหุ้นไปฟังเองนะคะ
ไปเองเลยนะฮะ
สักประมาณเราดำเนินการประชุมผู้ถือหุ้นไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆละ เราก็อยู่บนเวทีเราก็เอ๊ะใครเดินมาเพราะว่าจะเดินเข้ามาแล้วท่านก็มาคนเดียวมาฟังอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะแล้วก็ท่านก็ไป
อ่า หน้าคุ้นๆเอ๊ะอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติมาทำไมที่นี่
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อก็คือเป็นผู้ถือหุ้นแล้วเข้ามาประชุมเอง
ก็มองแล้วว่าท่านก็คงน่าจะสนใจจริงๆอะค่ะถึงได้เข้ามาฟัง
อือฮึ อืมคือไม่ได้แค่ซื้อเล่นๆเพื่อเก็งกำไร
ค่ะ คงไม่มั้งคะต้องไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นนี่ก็ถือว่าเป็นลำดับต้นๆเลยมีหุ้นค่อนข้างเยอะ
คือมองเห็นอนาคต ใช่ไหมคือมองเห็น คือมองเห็นอนาคตแล้วรู้หรือเปล่าครับว่าตัวของกันกุลเองเนี่ยกองทุนนี่ได้ข่าวว่าสนใจค่อนข้างที่จะมาก
สมควร ก็มีบางกองทุนเนี่ยก็คือขอเราซื้อเป็นล็อตเหมือนกัน
อ่า
ถามว่าเราสนใจที่จะขายไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าเรายัง ไม่อยากจะไปขายแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
มันมีให้ target ของเราแล้วค่ะเนื่องจากว่าเรายังมีโปรเจกต์อยู่แล้วก็ เก็บไว้ ให้นักลงทุนรายย่อยๆได้ไปซื้อกันในตลาด
อืม อ๋อ
มันก็มีสีสันดีนะคะ
ครับผมก็เลยยังไม่ยอมขายล็อตใหญ่ล็อตใหญ่ที่ว่าคือขอเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าขอเทคโอเวอร์เลย
ค่ะ อยากจะซื้อเหมือนกับว่าให้เราขายเป็นทีละล้านหุ้น2ล้านหุ้นหรืออะไรในส่วนขอ
อ๋อ
งผู้ถือหุ้น
เขาไปเก็บในตลาดเขา ไม่ไหวไงเก็บไปเดี๋ยวราคาพุ่งเกิน
<laughs> เพราะว่าคือใช่ค่ะคือเขาก็จะมองว่าเดี๋ยวมันคือมันกว่าจะซื้อได้แบบล้านหุ้น2ล้านหุ้นก็อาจจะ
ราคาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมก็อยากขอซื้อ
ใช่ค่ะใช่ ก็เลยอยากจะทราบราคาที่เหมือนกับว่าแน่นอนว่าราคาประมาณเท่านี้เราจะขายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งเราบอกว่าไปเก็บในตลาดดูนะคะ
ก็ <laughs> ใช่
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วล่าสุดเห็นบอกว่า
ค่ะ
มีภัทร มา visit ด้วย เหรอฮะ
ก็ค่ะ เพิ่งมา visit ได้ไม่กี่วันนี้แหละค่ะ2-3วันที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อทำไมเขาให้เหตุผลอะไรในการมา visit อะครับ
ก็จริงก็บอกว่าเขาก็สนใจแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูล หลังจากที่ได้คุยกับเราเนี่ย ก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งนะคะว่าจริงๆผมน่าจะมาหากันกุลเนี่ยตั้งนานแล้ว
นั่น
ทำไมนะผู้ใหญ่ถึงเพิ่งส่งผมมา
<laughs> ก็มาฟัง
ใช่ค่ะก็เป็นบริษัทที่น่าสนใจก็คุยกัน
อ่าฮะ เขามาถามอะไรเราบ้างถามเหมือนที่ พี่เล่าเมื่อกี้หรือเปล่าฮะผลประกอบการ
ก็ถามเรื่องผลประกอบการใช่ค่ะใช่
อืม
แล้วก็คงเป็นประมาณสัก ต้นเดือนนะคะ
ครับ
เราคงไปพูดที่ กองทุนที่ภัทรเลย
อ๋อ
ค่ะก็จะพูดให้กับ
หมายถึงต้นเดือนหน้าเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็จะไปพูดให้เขาฟัง
ทีม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปพูดให้ทีมงานฟังค่ะ
โอ้ผมถึงว่าตอนนี้เริ่มมีการมาเก็บอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนั้นก็ก่อนหน้าที่ภัทรจะมาก็มีทิสโก้ก็มา
ก็ค่ะ
กองทุนหลายกองทุนก็เข้ามาเยี่ยมเยียน
ใช่ค่ะคือก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สักประมาณ เดือนหนึ่งนะคะทิสโก้เนี่ยจัดให้เราพบนักลงทุนผู้ลงทุนก็จะมีกองทุนต่างๆเนี่ยคือเข้ามา
อือฮึ
วันนั้นเนี่ยเราพูดกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงครึ่งเพราะว่านักลงทุนสนใจกันมาก
ครับ
นะคะ
อื
ก็
ม
ค่ะก็ถือว่ามีผลตอบรับที่ดีหลังจากที่เราพูดเนี่ยก็มีการกองทุนเนี่ยเข้ามาซื้อแล้ว
ครับผม
นะคะมีหลายกองทุนเหมือนกันที่เข้ามาซื้อแล้ว
เอาละแสดงว่าเขาต้องเห็นผลประกอบการผลเติบโตของรายได้แน่นอนเลย
ค่ะ
เขาถามหรือเปล่าผลประกอบการของเราเนี่ยมีนักวิเคราะห์ไว้นะครับอย่างบล.โกเบกเขาวิเคราะห์ออกมาครับ
ค่ะ
กำไรสุทธิไตรมาสแรกอ้อขอโทษครึ่งปีแรก
ค่ะ ค่ะ
น่าจะสูงประมาณ118ล้านบาทซึ่งสูงเกือบเท่าปี53อะทั้งปีที่เราอยู่123ล้านบาท
ค่ะ
เขาประเมินสูงไปหรือเปล่า 100% อย่างนี้
<laughs> ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนื่องจากว่างบยังไม่ออกนะคะแต่ว่ากันกุลเองเนี่ยก็จะพยายามนะคะ สิ่งที่คือกันกุลสัญญาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขายหรือว่าโรงไฟฟ้าก็ตามเนี่ยเราก็พยายามทยอยส่งมอบให้แล้วก็ เราคิดว่าเรื่องของการทำงานเนี่ย เรา อะไรที่คือเราคอมมิตไปเราจะพยายามส่งมอบให้ได้ดีที่สุดนะคะส่วนเรื่องของกำไรหรือว่าอะไรเนี่ยเรามองว่าเมื่อผลประกอบการมันมาเนี่ยกำไรมันก็จะเป็นผลในสัดส่วนที่
ครับ อืม
แปรผันกันไปอยู่แล้วอะค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วกันกุลตั้งเป้าการเติบโต สักเท่าไหร่ยังไงต้องกระโดดอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
คือจริงๆ <laughs> ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเรามีธุรกิจเดิม
ครับ
ธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็นในสองส่วนสามส่วนด้วยกันอย่างที่เรียนไปตอนแรกนะคะว่าธุรกิจเดิมของเราเนี่ยถ้าประเทศมีการพัฒนามีการ อะไรนะคะขยายเรื่องของธุรกิจนะคะมีการลงทุน
ครับ
กันกุลเองเนี่ยเติบโตแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ปีหนึ่ง อย่างน้อย 10% เนี่ยเราเติบโตมาอยู่ตลอด
ครับ
15% เนี่ยเราก็มองว่าเราสามารถที่จะทำในธุรกิจเดิมได้อยู่แล้วทีนี้พอมีโรงไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้สร้างแค่โรงไฟฟ้าของเราเอง
ครับ
เรายังไปทำโรงไฟฟ้าให้คนอื่นด้วยปีนี้เนี่ยยอดขายส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากการที่เราเนี่ยไปก่อสร้างโรงไฟฟ้าให้กับคนอื่น
อืม อืม
อย่างที่เรียนนะคะว่าเรามีการเสนอ หมายถึงว่าเสนอราคาให้กับคนที่ได้สัญญา
ครับ
ก่อสร้างโรงไฟฟ้าไป
อ่า
เหมือนอย่าง พอเราได้สัญญามาเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่เคยอยู่ในธุรกิจของไฟฟ้า
ครับ
กันกุลเนี่ยอยู่มานานละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราผลิตโรงไฟฟ้าเราสร้างโรงไฟฟ้าของเราเอง
อืม
ก็ไม่ได้เป็นการยุ่งยากเลยที่เราจะไปสร้างโรงไฟฟ้าให้กับคนอื่น
ให้กับเขาอืม
ปัจจุบันเนี่ยเราได้ สัญญามาเรียบร้อยแล้วนะคะให้กับโรงบริษัทโซลาต้าซึ่งถือหุ้นโดยบริษัทราชบุรีโฮลดิ้ง
ครับ
กับโรงพยาบาลยันฮี
อืม อ่า
อันนี้เราเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะเสร็จภายในปีนี้ อันนี้8เมกะวัตต์ที่เราได้
ครับ
ก็สักประมาณมูลค่าประมาณสัก700กว่าล้านเกือบ800ล้าน
มูลค่า อืม
ตรงนี้เราจะส่งมอบปีนี้
แล้วจากนี้ ไปยังจะเห็นภาพในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า โซล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
อีกเยอะไหมฮะแล้วเราจะเข้าไป bid เยอะไหมโอกาสเป็นไง
ก็เรายื่นไปแล้วนะคะตอนนี้เรายื่นไปประมาณ 6-7 โครงการ
มูลค่างาน <laughs> บอกไว้หน่อยนึงนะแหม
<laughs> ค่ะก็มูลค่างานที่เรายื่นไปเนี่ยก็ประมาณสัก 4,000 กว่าล้าน
ว้าว
ค่ะแต่อันนี้ก็เป็นการประมูลนะคะคือมันเป็นการประมูลว่ามันอาจจะมีทั้งได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
4,000กว่าละ ครับ คาดหวัง เออ นักวิเคราะห์เขาจะมาถามอย่างเงี้ยคาดหวังไว้สักกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงที่มัน น่าจะ make sure พอได้
ก็เราได้สักโครงการ2โครงการเราก็ดีใจแล้วอะค่ะ <laughs> เพราะว่าคือต้อง
<laughs> เอาสักพันล้านกว่าพอ
ค่ะก็คิดว่า น่าจะเป็นไปได้ค่ะตรงนี้
น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะคงไม่ได้ยาก
กำลังในการก่อสร้างของเราตอนนี้ยังเหลือเฟืออยู่ ทำได้
ทำได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือก่อสร้างโรงไฟฟ้าเองเนี่ยต้องบอกว่า เรามีทั้งผู้ที่ supply แผงให้เรานะคะ
ครับ
ตรงนี้เราคิดว่าเรื่องของแผงเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการส่งมอบ
อ่า ครับ
ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ที่เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าเนี่ยเราก็ได้ partner ที่ดีคือบริษัทชไนเดอร์นะคะ
อือฮึ
ตรงนี้เองเนี่ยก็กันกุลไปไหนชไนเดอร์ก็จะไปด้วยเรื่องของระบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเรื่องของ
อ๋อ
engineering design เรื่องของไฟฟ้าเองเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเราใช้สินค้าที่ดีระดับ
อือฮึ
โลกแบรนด์หนึ่งก็ว่าได้นะคะแล้วก็การก่อสร้างของเราเนี่ยเนื่องจากว่ากันกุลเนี่ยมีบริษัทลูก
ครับ อือฮึ ครับ
ที่อยู่ในเครือของบริษัทกันกุล สามารถที่จะ สร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยทำระบบฐานรากทำแผง โครงเหล็กที่จะติดตั้งแผงของเราเองนะคะก็คือบริษัท GK ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
สามารถที่จะผลิต โครงเหล็กได้เพราะฉะนั้นก่อสร้างโรงไฟฟ้าโรงหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาแค่ประมาณสัก6เดือนเราเสร็จแล้วอะ